สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของเรานะคะ ก็วันนี้มีการปรับเปลี่ยนมุมนั่งนิดนึง เพราะว่าอยากจะรู้ว่าแสงตรงไหนมันตกแล้วมันส่องหน้าได้ชัดกว่ากัน ตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นก็เป็น กลางเดือนกันยายนนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยหลังจากพายุลูกที่แล้วผ่านไปนะคะ ก็อากาศเย็นลงนิดเดียววันเดียวแล้วก็กลับมาร้อนอีก คือปีนี้ปี 2023 แล้วว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยเดือนนี้เดือน 9 ใช่ไหมคะ อีกครึ่งเดือนก็เดือนตุลาคมแล้ว แล้ววันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยเราก็จะอยู่ญี่ปุ่นมาครบ 4 ปีแล้ว ตั้งแต่ที่เรามาเป็นนักเรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะก็ปีครึ่งแล้วจากนั้นอีก 2 ปีครึ่งเราก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็อยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ยวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์หัวข้อนี้มันน่าสนใจดี คือเรามีเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นบ้างไหม คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดใจคบคนต่างชาติเป็นเพื่อนมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเอาจริงๆนะ คืออย่างเราเนี่ยมีคนญี่ปุ่นคบเป็นเพื่อนไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอนิยามความหมายของคำว่าเพื่อนในแบบของเราก่อนเนาะ คือสำหรับเราแล้วเนี่ยเพื่อนคือบุคคลที่เราสามารถใช้เวลาว่างไปไหนมาไหนด้วย พึงพอใจสะดวกใจที่จะ ไปด้วยกันไปกินข้าวไปเที่ยว เวลามีอะไรก็อยากจะเล่าให้เขาฟัง แล้วในทางกลับกันคือเราก็อยากจะฟังเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบของคนคนนั้นด้วย มีอะไรก็ช่วยเหลือกันให้คำปรึกษากันจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของความสนิท และความหมายของคำว่าเพื่อนที่เราจะพูดในคลิปนี้นะคะ คือมีความหมายที่เรานิยามไปนั่นแหละ แต่ว่าแค่ที่เป็นคนญี่ปุ่นเลยนะ เรามีไหม อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเรามีโอกาสเจอเพื่อนพบเพื่อนใหม่ๆ สร้างเพื่อนใหม่ๆ ได้จากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเนาะใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็อย่างคนที่มาเรียน สายอาชีพหรือเรียนมหาลัยเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมคลาสเป็นคนญี่ปุ่น อย่างเราที่แบบเคยทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ทำงานบริษัทเนี่ยเราก็จะเจอคนญี่ปุ่นแล้วอาจจะพัฒนาเป็นเพื่อนได้ หรือบางคนก็อาจจะเข้าร่วมพวกงานอีเวนต์เพื่อไปเจอผู้คนที่สนใจในสิ่งเดียวกัน แล้วก็พัฒนาต่อเป็นเพื่อน ในส่วนนี้นะคะ ประสบการณ์ตรงของเราเนี่ยแทบไม่มีเลย แต่เดี๋ยวเราจะเล่าประสบการณ์ของคนใกล้ตัวให้ฟัง คือเป็นน้องที่รู้จักตอนสมัยเป็นนักเรียนเนาะเขาก็อยากมีเพื่อนอะไรเงี้ย ก็คือไปเข้าร่วมอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่แบบว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษกัน ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีคนญี่ปุ่นด้วย มีคนแบบหลากหลายเชื้อชาติเลยแหละ คือในอีเวนต์ทุกคนก็จะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆงานปาร์ตี้เหมือนกับว่าไปถึงก็ต้องมี drink ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปแบบหาเพื่อนคุยเอา ก็มีได้เพื่อนใหม่ต่างชาติมาด้วย แล้วก็ได้คนญี่ปุ่นมาด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ แต่สิ่งที่ได้กลับมาจริงๆอะกลับไม่ใช่เพื่อนค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นน้องเขาก็โดนแบบผู้ชายญี่ปุ่นชวนไปกินข้าว มันก็เลยเหมือนได้เพื่อนณตอนที่เราไปปาร์ตี้แหละ พอกลับมาแล้วก็เหมือนกับมันต่อไม่ติดเนาะ คือการจะมาคบคนนึงเป็นเพื่อนเราว่ามันก็ต้องใช้หลาย ๆ อย่างนะ ถ้าจากเริ่มต้นจากศูนย์อะไรเงี้ย คือต้อง ใช้เวลาใช้ พูดคุยกันเยอะ ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันน่าอึดอัด คือเรานึกภาพตัวเองออกว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็จะไม่รู้สึก enjoy สักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้สนใจจะหาเพื่อนทางช่องทางนี้เลย ก็สรุปว่า เราไม่มีเพื่อนคนญี่ปุ่นที่มาจากช่องทางนี้ เราเคยอยู่แชร์เฮาส์ใช่ไหมคะ คือเป็นบ้านแล้วอยู่รวมกันหลายๆคน แต่ทุกคนมีห้องส่วนตัว ก็ตอนที่เราได้อยู่เนี่ย เราอยู่กัน 4 คนเป็นผู้หญิงล้วน เราเป็นต่างชาติคนเดียว แล้วที่เหลือ 3 คนนะเป็นผู้หญิงญี่ปุ่น คือตอนที่อยู่มันก็สนิทระดับหนึ่งตรงที่ว่าเราอยู่บ้านเดียวกันเนาะ เราเจอกันเราก็ทักกัน เราแบบนั่งดูทีวีเรื่องเดียวกัน เราก็คุยกัน แล้วก็มีไลน์กรุ๊ปเพื่อแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรเงี้ย แล้วพอเราเรียนจบเนาะ เราก็ย้ายออกจากแชร์เฮาส์มาพักที่อพาร์ตเมนต์ที่ใกล้ที่ทำงานของเรา เราก็ได้มี contact กับเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านเดียวกันมาก่อนเนี่ย ก็คือเขาก็จะคอยถามสารทุกข์สุขดิบของเราเนี่ยว่า ทำงานชินหรือยัง ก็ช่วงที่ออกมาแรกก็คุยกันบ่อย ก็เขาก็บอกชอบเมืองไทยมากเลยแบบอยากกินอาหารไทยอะไรเงี้ย เอาไว้โควิดหายแล้วไปกินกันนะ เราก็หลังจากนั้น 2-3 เดือนอะพอเรามีเวลาว่างเราก็ชวนเขานะ แต่ว่าด้วยความที่โควิดมันก็ เขาก็กลัวโควิดมาก เขาก็เลยไม่ออกมา แล้วประกอบกับมันก็นานเข้านานเข้าใช่ไหมคะ จากที่เคยคุยกันบ่อยๆ อย่างใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วจะไปเที่ยวไหนก็ระวังโควิดด้วยนะ จนตอนนี้มันเหลือแค่ ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ย ก็หลังจากเราย้ายออกก็คือไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันอีกแล้ว ก็เป็นเพื่อนที่เลือนหายไปตามกาลเวลา ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีแหละ ตอนที่เราทำงานพาร์ทไทม์นะคะ เราก็ได้มีเพื่อนญี่ปุ่นอยู่คนนึงก็คุยกันในที่ทำงานแล้วก็ถูกคอเนาะ ก็มีการนัดเจอกันนอกรอบ มีไปกินข้าว จากกินข้าวเสร็จก็จะไปเดินเล่น หรือว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปนั่งคุยกันที่คาเฟ่อะไรเงี้ย คือเวลาเจอกันหลังจากที่เราลาออกแล้วนะ ก็ยังนัดเจอกัน 2-3 เดือนจะเจอกันครั้งหนึ่ง เจอกันครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาด้วยกันประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เป็นเพื่อนคนญี่ปุ่นที่เราคบแบบผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารัก มีหนังสือก็แลกกันอ่าน มีของฝากทุกครั้งที่มาเจอ แล้วจนเมื่อปีที่แล้วเพื่อนได้งานประจำไง นางก็เริ่มยุ่งขึ้น ก็นัดยากขึ้น เวลาเรานัดไปเงี้ยบางทีก็แบบไม่ว่างอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็บอกเขาว่าถ้าว่างก็นัดมาละกัน ก็จนปีนี้ปี 2023 ก็ยังไม่ได้เคยเจอกันอีกเลย คือเราก็รอให้นางทักมาแหละ แต่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบเม้นกัน กดไลค์รูปใน IG กัน กดคุยกันใน IG Story อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ทำงานบริษัทเนาะ ก็ได้เพื่อนจากที่ทำงานนั่นแหละ ก็จะเรียกว่า 4 คนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ก็เรียกว่า the gang ของเราเนาะ ก็มีน้องคนนึงเป็นคน 3 คนเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลย มีเราเป็นคนไทยคนเดียว คนนึงเป็นผู้หญิง คือตอนทำงานด้วยกันเนี่ยนางช่วยเหลือเราดีมาก คือมีอะไรก็ช่วยโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ร้องขอเลยแบบมีเอกสารอะไรที่เราต้องกรอกอะไรนะนางก็จะถามไทยว่ากรอกได้ไหม อ่านออกไหม อ่านเข้าใจไหม คือกลัวเรากรอกผิดหรืออะไรไง แต่นางก็ช่วยเหลือดี อีก2คนก็เป็นน้องผู้ชายที่ออฟฟิศค่ะ คือเข้ามาทำงานหลังเราเข้าปีหนึ่งก็อายุ 24-25 แหละ คือกำลังคุยง่ายคุยได้ทุกเรื่องเป็นกันเอง สนิทกันเพราะว่าอยู่ออฟฟิศเดียวกันแหละ เจอกันทุกวันก็ทักทายกันทุกวัน แต่ที่เริ่มมาตั้งตัวเป็น the gang เนี่ยเพราะว่าไปดื่มด้วยกัน ทั้งๆที่แบบมี2คนที่เป็นผู้น้องผู้หญิงแล้วก็น้องผู้ชายคนนึงดื่มไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่แค่แบบไปกินข้าวกันได้แบบนั่งคุยกัน คือเวลาไปไหนมันจะเหลือแค่แบบ4คนเนี้ยที่แบบว่า นัดกันแล้วไม่ล่มอะเมื่อปลายปีที่แล้วน้องผู้หญิงเขาก็แต่งงานลาออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแก๊งเราก็จะนัดกันอยู่เรื่อยๆค่ะ เดือน2เดือนก็จะนัดไปกินข้าวเย็นกันครั้งหนึ่ง แล้วทุกครั้งที่นัดเนี่ยน้องผู้หญิงเขาก็จะมาได้ คือสำหรับเราเราว่ามิตรภาพแบบกลุ่ม4คนเนี่ยกำลังพอดี คือเป็นอะไรที่เราแบบเราคิดว่าลงตัวสำหรับเราแล้วแหละ เพราะว่า4คนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องคุยแบบกำลังดีเนาะ ไม่แย่งกันคุยเกินไป แล้วก็ไม่มี dead air เกิดขึ้น เราอะเคย กับน้องผู้หญิงเนาะ ก็ตอนที่ทำงานด้วยกัน ก็ไปกินข้าวกลางวันกันบ่อย เสาร์อาทิตย์ก็มีนัดกันบ้าง แต่มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเกิด dead air ขึ้น ตอนนั้นอะอยู่แค่2คนมันก็เรียกว่ายังไงอะเป็นความคิดมากลึกๆของเราเองด้วยละมั้ง คือเราไม่กล้าจะชวนเขาคุยเรื่องนี้แบบเรื่องนี้คุยได้ไหมเรื่องนี้ถามได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วพอแก๊งมันขยายขึ้นเป็น4คนเนาะ การที่ เราได้ยินคนอื่นเขาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็สามารถต่อยอดจากเรื่องที่เขาพูดโดยที่เราแบบไม่ต้องมีช่วงที่เรามาคิดมากเลยว่าเฮ้ยเกิด dead air ขึ้น คือมันไม่เกิดไงแล้วมันก็บทสนทนามันก็ flow มันก็สนุกเป็นธรรมชาติ เราก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้ดีไม่เหนื่อย คือคนญี่ปุ่นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนของเขาไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงาน หรือกระทั่งกับคนในครอบครัวเนี่ยเราว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามี distance ระดับหนึ่งต่อให้เราพูดว่าเรามีเพื่อนสนิทเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่เอาจริงๆความหมายมันก็จะไม่ได้เหมือนกับเพื่อนสนิทที่อยู่ที่ไทยที่เรามีอ่ะจะสนิทได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ประกอบกับตอนที่เราย้ายมาญี่ปุ่นเนาะเราก็ย้ายมาในวัยผู้ใหญ่แล้วเราก็ เวลาว่างเราก็ใช้ไปกับงานอดิเรกแล้วก็โฟกัสเรื่องราวของเรามาตลอดไงก็มันไม่ได้รู้สึกเหงา แล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนเขาไปไหนมาไหนคนเดียวไปกินข้าวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวไปซื้อของคนเดียวเนี่ยคือเป็นเรื่องธรรมดามาก เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปไหนมาไหนคนเดียวไปทำธุระคนเดียว ก็รู้สึกดีด้วยซ้ำเวลาไปทำธุระคนเดียวเนี่ยอย่างน้อยธุระเสร็จเร็วแล้วแล้วเวลาแบบอยากกินอะไรเราก็ไปกินเลยไม่จำเป็นต้องไปถามแล้วไปกังวลว่าเพื่อนจะอยากกินเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบแค่รู้สึกโดดเดี่ยวบ้างเวลาไปเที่ยวคนเดียวไกลๆเงี้ยก็แบบอยากมีคนถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยก็จะมีบางอารมณ์บ้างแต่คือโดยส่วนตัวเราก็เลือกก็เราก็วัยนี้แล้วเนาะก็เลือกความสบายใจเป็นส่วนใหญ่ โอเค เนื้อหาวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ก็เอามาแชร์กันเนาะเผื่อบางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่ากิตติศัพท์การคบเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป แต่คือในกรณีเราก็เป็นประสบการณ์ตรงที่เราเล่าให้ฟังเลยก็อย่างที่เห็นเนาะคือบางที ในจุดเราเนี่ยเราไม่ได้แคร์อะไรอย่างเพื่อนที่แบบกำลังจะหายไปตามกาลเวลาเงี้ยเราก็ไม่ได้ถามว่าแคร์ไหมก็แคร์แต่คิดว่าเขาคงอยู่ในจุดที่เขาพอใจเช่นกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดเรามาญี่ปุ่นตอนเราเด็กกว่านี้สัก10ปีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหงามากอยากมีเพื่อนทนไม่ไหวกลับบ้านไปแล้วก็ได้ โอเคค่ะ คลิปเราก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครถูกใจคอนเทนต์นี้ก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ช่องเราก็รบกวน Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย